ดูครับเนี่ยดกมากเลยครับผมว่า ทำคุดมาปีนี้ที่ว่า ดกทุกต้น ผ่านมาสามปีไม่เคยดก
เออ
มีปีนี้ที่ว่าดกทุกต้น ไม่เคยดกมาก่อนเลย
นี่คือลูกจริง
ลูกจริงครับเขย่าไม่ร่วงไม่ใช่มาแปะไว้ไม่ใช่แปะกาวไว้ไม่ใช่
ยังสงสัยอยู่ว่ามันดกเกินเหตุ
ลูกจริง ปีที่ผ่านมา ผมพอจ่ายค่าแรงอย่างเดียว
เหรอ
อย่างอื่นไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ลุงจงไปสรุปให้ดูหน่อยแต่ว่าให้กล้องแพนบรรยากาศก่อนเดี๋ยวเราไปนอกๆหน่อยสรุปกัน
เอาโล่งๆหน่อยครับให้เห็นชัดๆเนี่ยมองว่าโอ้โหใบยังไม่มีนะมีแต่ลูกอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย เลอะเทอะไปหมดเลย
มีแต่ลูกอ่ะไม่มีใบครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเยอะเลอะเทอะ
เยอะแบบว่า เยอะแบบว่าเหมือนพูดว่าโม้แต่ไม่ใช่โม้นะ
ไม่ใช่โม้นะ
ฮะดกจริงๆแล้วก็ดกลูกสวยด้วย
แล้ว เดี๋ยวเอาเราสรุปโอ้โหอะไรเนี่ยนี่สวยใหญ่นะ
เนี่ยมองนะ อย่างเงี้ยมองเนี่ย สวยฮะแบบว่าเสมอเสมอแล้วออกมาที่เสมอเลยลูกสวยสวย
คักมากคักเลยคักแท้โอ้โหนู่นนู่นกล้องไปเอา
เต็มหมดเลย
แหมอยากจะเอาบันไดปีนไป
โอ้โหเนี่ยมองนะ
เด็ดซะแล้วก็
เวลาเก็บนี่คนเก็บนี่ยิ้มเลย
คุยคนเก่งนี่ต้นเดียวจบเลยนะ
ใช่เก็บทิ้งโอ้โหเต็มตะกร้าเต็มย่ามแป๊บเดียวเนี่ย
ปาดกล้องออกมาข้างนอกนี่
เนี่ยมองเนี่ย
อะไรเนี่ยลุงจง
เนี่ยไส้โอ้โหใสเขียวสวยเลยเนี่ย
กล้องปวดหัวแล้วเกิน
อ่า
เดี๋ยวก็ไว้เดี๋ยวก็วีดเดี๋ยวก็โอ
โอ้โหมอง้เนี่ย
ย ถ่ายไม่ถูก
เห็นไหม มองไส้เนี่ยยังจะมีดอกมาอีกแม่
โอ้ยไฟเลี้ยวเหรอ
ยังมีมาอีก เห็นเยอะแยะมองเนี่ยมองเนี่ยที่สวยเลยเนี่ย
อ๋อเต็มเกลี้ยงไหมนี่เต็มเกลี้ยงไหม
ฮะ
ส่วนข้างในที่สวย
เต็มเกลี้ยงเต็มเกลี้ยง
อืม สวยหมดสวยหมด
นี่เต็มเกลี้ยง
สวยอยู่ครับไม่ใช่สวยหมดครับสวยอยู่
เต็มเกลี้ยง
โอ้ยอย่าบอก อย่าบอกใครเลยครับ
โหเนี่ย
สวยจริง ก็
เอฟซี เดี๋ยวให้ลุงจงสรุปแนวทางหน่อย
ครับ
บางคนอาจจะไม่เคยได้ดูคลิปเก่าว่าเราทำมังคุดแบบไหน
ใช่ฮะ
เอาตั้งแต่ว่า ลุงจง
เตรียมต้อง
ใบหนึ่งใบสองมันมีเหมือนทุเรียนไหมอะเล่า
คือมังคุดเนี่ยใบเดียวก็เอาดอกได้ ไม่เหมือนทุเรียนเรื่องสามใบไม่งั้นเลี้ยงไม่พอ
นะ
นี่อันนี้มันรัดมาทีเดียวไงเนี่ย
ทีเดียวเลย
ทีเดียว แล้วก็ออกดอก
แล้ว ทีเดียวจะออกดอก
คือเราคือเราผมทำก็ทำปรับดินก่อน ลงดินก่อนเตรียมดินก่อนแล้วก็มาเริ่มใบ
อาดินดินเราเริ่มต้นยังไงลุงจง
ผมเบี่ยงโปรแคลฮะ
โปรแคลคือปรับ พี เอชหน่อย
ปรับที่ดินก่อน
อ่า
ให้รัดไงให้มันรัดก่อน
หมายถึงว่ากระตุ้นกระตุกราก
ใช่ฮะให้มันธรรมดามันไม่อยากรัดไงผมก็เลยปรับ
ให้มันกินอาหาร
พี เอช ดินก่อน ให้มัน
อ๋อ
คือดินเป็นกลางให้มันปล่อยปล่อยสารอาหารได้ไง
อันนี้สำคัญนะ เอฟ ซี
สำคัญนะถ้า
บางคนเนี่ยใส่ปุ๋ยจนงง
แม่มันก็ไม่รัด
ยังไม่รัดอ่อนเลย
ใช่
เราปรับ พี เอช ครั้งเดียวเป็นไง
ครั้งเดียวครับใบมาเลยแล้วก็
อืม
ผมก็พอนั้นผมก็สะสมอาหารมา
อืม
กำหนดเมื่อตุลาพิกามันเรารู้ว่ามันจะใกล้ออกดอกผมก็ หว่านปุ๋ยก่อนหว่านก่อนพิกาหว่านปุ๋ยเลยหว่านปุ๋ยสิบสองหกสองเลย
มันจะเหมือนหลังทุเรียนหน่อยนึงหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็เหมือนก็ทำเหมือนเหมือนกันเลยฮะเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
อ๋อ คือเนี่ยเราจะเอาทำดอกช่วงพฤศจิกา
ใช่
อันเนี้ยมังคุดมันเหมือนทุเรียนไหมต้องรอฝนไม่ฝนอะไรเงี้ย
ถ้ารู้ว่ามันแล้งแล้วไงเราก็รู้ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดดอกได้ผมก็ใส่ปุ๋ยเลย
อ่ะ
รู้ว่าอ่ะ อีเดือนหน้าจะฝนจะแล้งแล้วผมใส่ให้กินเลย
อืม
เตรียมเลยเตรียมต้นเลย
แล้วต้องทำสารเหมือนทุเรียนไหม
ไม่ไม่ฮะผมเคยซ้ำแล้วตายไป <laughs> อย่าไปทำสาร
อย่าอย่าลื้อฟื้น
อย่าอย่าให้อย่าทำเลยฮะอย่าไปทำว่าผมทำแล้วมันตายเลยฮะ
อย่าลื้อฟื้นอดีต อ่ะมีการปรับ พี เอช ดิน
ใช่
ใช้โปรแคลปรับ พี เอช ดินเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็ผมก็มาหว่านโปรแคปด้วย
โปรแคปก็คือธาตุอาหารรอง
ใช่แล้วมาปรับโครงสร้างดินไงที่มันแน่นดินมันแน่นน่ะมันจะได้ร่วนซุย
อ่า อ่า
ถ่ายเทได้แล้วปุ๋ยได้กินง่ายกว่า
อ่า โปรแคปก็จะมีแคลเซียมโบรอนแล้วก็แมกนีเซียมกำมะถัน
ใช่ แมกนีเซียม ใช่ใช่
ก็ปูพรมเข้าไปทั้งทั้งหมดเลย
ใช่ฮะผมใส่ต้นละสามโล
สามโลนะไซส์ประมาณนี้นะ
ครับ ใช่ก็โปรแคลหนึ่งลิตร
แล้ว แล้วปุ๋ย โปรแคลต้นละหนึ่งลิตร
ตัวนั้นหนึ่งลิตรเบี่ยงทั้งน้ำเลยผมอ่ะ
โปรแคปต้นละสามโล
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วปุ๋ยล่ะ
ปุ๋ยผมใส่ต้นละโลครึ่ง
สิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่
สิบสองสามสาม
ใช่สองสามทำใบทีแรก
อ่ะทำไปก่อน
ใช่ทีแรกโลครึ่ง
โลครึ่ง แล้วทิ้งเลย
ทิ้งเลยฮะกรัดออกมาพอเรารู้ว่าใบเริ่มเพตลาดผมก็ใส่สิบสองหกสิบสองเตรียมเอาเตรียมเอาเอาดอก
อ๋อพอใบเนี่ยมันมันอ้าแล้วเป็น
ใช่มันเพตลาดแล้วไงเรารู้ว่า
เพสลาดแล้ว
จะขึ้นหน้าแล้งแล้วผมจะใส่
สะสมอาหารเลย
ใช่ฉีดด้วยผมก็ฉีดด้วยแล้วก็หว่านปุ๋ยสองสองด้วย
ก็คือ เออ เดี๋ยวทางดินทางดินก็คือเป็นสิบสองหกสิบสองสิงห์ใหญ่
ใช่ใช่
เริ่มสะสมอาหารตอนใบใบเพสลาด
ใช่
ใส่กี่ครั้ง
ผมใส่ครั้งเอทำดอกครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แต่สะสมอาหารหลายครั้ง
อ่ะทีนี้ดินเราจบไหม
จบฮะ
แล้วทางใบสะสมอาหารหมายถึงใช้อะไรยังไงบ้าง
ก็สิบวันครั้งก็ไอไนโทรแพน
อ่ะ
สองตัว
สองตัว
ยังแคนเซียมไม่ได้ใส่ตอนนอนจะเปิดตาดอกถึงจะใส่
อ๋อคือช่วงใบให้สมบูรณ์เนี่ยไอไนโตรแพนสองตัวยาวเลย
ใช่ สองตัวยาวเลยมาช่วงรู้ว่าช่วงหน้าแล้งเริ่มเริ่มใบเริ่มแก่ใบอะไรเงี้ยผมใบเริ่มมันชันผมก็เปิดตาดอก
อ่า เปิดตาดอกคือใช้
เอ่อผึ้งน้อยเทอร์โบ
ผึ้งเทอร์โบ
ใช่กับหนึ่งซองน้ำสองร้อยลิตรกับ พันลิตรก็ห้าซอง
อ๋อแล้วยังใช้ไอไนโตรแพนร่วมไหม
ก็ร่วมด้วยแล้วก็แคลเซียมด้วย
อ๋อเหมือนเหมือนว่าถ้าทำใบเนี่ยสองตัว
สองตัว
แต่ว่าเริ่มสะสมอาหารทำดอกเปิดตาดอกเนี่ย
ใช่เปิดดอกให้
มีผึ้งเทอร์โบกับแคลเซียมโบรอนเพิ่มเป็นสี่ตัว
เพิ่มเติม ใช่สี่ตัว
ยาวมาเลย
อย่ามาเลยครับเปิดก็ผมเปิดก็ไม่เกินสามผลมั้งสามผลสี่ผลมั้งไม่เกินนั้น
ประมาณกี่ครั้ง เหรอ
ไม่ได้เปิดเยอะ
ก็คือช่วงพฤศจิกาที่ว่าเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ที่เราเริ่มใส่ปุ๋ยสะสมอาหาร
ใช่ใช่อ่ะผลเริ่มรู้ว่าผลจะแรงแล้วผมก็ใส่เลยเดี๋ยวมัน มันจะแรงแล้วไงเราหักคือว่าต้องการเอาดอกแล้วอ่ะ
อืม
ก็เหมือนทุเรียนนะเราจะเอาดอกตอนไหนเรารู้ว่าเราก็ใส่เลยเตรียมต้นพร้อมสะสมอาหารแบบว่าสะสมอาหารไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม แล้ว
จังหวะ
หลังจากนั้นน่ะเรื่องน้ำเรื่องอะไรเราต้องทำอะไรกับเขาไหมงดน้ำเหมือนทุเรียนไหม
ถ้า ก็เหมือนสามวันให้ครึ่งชั่วโมงผมให้เหมือนทุเรียนนี่แหละ พอออกดอกมาปุ๊บผมอัดไปเลยชั่วโมง
อ๋อคือไม่ได้มีแบบกักน้ำสิบวันสิบห้าวัน
ไม่ไม่ไม่เลย ไม่ไม่ไม่ได้กักเลยคือมุดว่าแต่ทุเรียนนะผมคุดเนี่ยผมนานจะให้นานนาน
อืมอืม
มุดว่าทุเรียนให้เดือนที่กานะนี่ต้องเป็นเดือนก่อนอ่ะ
อืม
ถึงจะให้น้ำ
อ๋อ
กักศกคือว่าก้านเริ่มจะเหี่ยวเหี่ยว
ก็คือให้หมดฝนเราก็ไม่ได้ให้น้ำช่วงนั้นอยู่แล้ว
ใช่ ไม่ได้ให้น้ำเลยตอนรั่ว ก้านเริ่มแบบว่าเหี่ยวเหี่ยวหน่อยผมก็ให้แล้ว
อ่าอ่าก็คือเป็นเป็นวิธีการทั่วไปอยู่แล้ว
ทั่วไปเขาใส่มันก็ต้องกักน้ำก่อนมันเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เออเออ ฉะนั้นก็คือเราก็ทำแบบนี้แล้วเราก็รอดอกมันมาเองหรือไง
ใช่ก็เรามีวิธีสะสมอาหารแล้วเปิดตาดอก
อ๋อเรามีกระตุ้นมัน
ใช่ถ้าเราไม่สะสมอาหารเปิดดอกมันก็ไม่มาดิ
อ๋อ
คือเราต้องมีตัวที่ว่าสะสมอาหารเขาพร้อมเพียงพร้อมที่ว่าจะเปิดตาดอก ถ้าเราไม่มีอะไรให้เขาก็ไม่ออก
ก็คือพึ่งเทอร์โบแคลเซียมโบรอนเข้าช่วงนั้นเลย
ใช่ ใช่ไฮไนเทอร์แพนพร้อมเลย
สามครั้ง
ใช่มาสามครั้งอันสามครั้ง
ดอกมาเลย
ดอกเริ่มมา
อ๋อ
เรารู้ว่าดอกมาปุ๊บเนี่ยเราไม่พอใจเราก็เปิดไปอีก
เราซ้ำอีกเหมือนมันยังออกไม่เต็มที่
ได้ ใช่คือว่าต้นนี้ออกแล้วแต่อีต้นยังออกน้อยเงี้ยผมก็ฉีดทั้งแปลงไปเลย
เอาซ้ำทั้งแปลงเลย
ซ้ำเลยอ่า
มันถึงได้เป็นอย่างนี้ เอฟ ซี
ใช่ฮะเนี่ยแบบนี้เลย
ฉีดแล้วฉีดอีก
ใช่
โอ้โหนี่แหงนไว้ปวดหัวเลยนะ
แบบดกมาก
ต่อไปจะปวดคอ
ใช่ปวดคอเก็บสอยอ่ะมันมันสอยเก็บ
แหงนมอง
ถือว่า ทุกต้นนะปีนี้ถือทุกต้นเลย
แล้วช่วงนี้เราจะต้องดูแลหรือบำรุงอะไรยังไงลุงจง
ก็ช่วงนี้ผมก็ต้องฉีดยาแมลงเพี้ยไฟ ไม่งั้นกากกิน
เรามาตรงนี้หน่อยให้กล้องเข้ามาตรงนี้บ้าง เดี๋ยวว่าหล่อเท่อยู่มุมเดียว
ใช่
นี่ก็มีนะ
เหมือนกันหมดฮะ
เยอะนะ
รอบต้นฮะไม่ใช่ว่ามีอยู่ต้นเดียวถ่ายต้นเดียวไม่ใช่
ออ อันนี้คือแมลงก็คือยังไงมันมีมังคุดมันมีแมลงเลย
ก็เพี้ยไฟอย่างเดียวไม่มีอะไรแล้วเพี้ยไฟอย่างเดียว
เพี้ยไฟตัวเดียวหนอนมีไหม
ตัวเดียว หนอนมันไม่ค่อยกินมันฝาด
อ๋อมัน
หนอนไม่เอา
ไม่อร่อย
ใช่หนอนไม่กินเลยแหละ
คือเพี้ยไฟเราก็ผสมกับพวกทางใบเราไปเลย
ได้เลยฮะทางใบได้เลย
อ๋อ กี่วันครั้งล่ะ
ก็ อันนี้ผมฉีดตอนแรกก็สิบวันมาหลังๆนี่ผมก็สิบสามมั่งสิบห้ามั่ง
แล้วแต่ว่าง
ใช่ไม่ใช่มันมันคือมันมัน
หรือไง
เหมือนว่ามันต้องกลัวมันกากแล้วไงเราลูกมันโตเริ่มโตแล้วอะแล้วก็สิบวันสิบห้าวันแล้วแต่ว่า
อืม
ผมดูก่อนว่าเราฉีดไปสิบวันเนี่ยมันพัฒนาไงมั่ง
ดู พัฒนา อ
เออ๋
อคือจะว่าไม่ใช่ไม่ตามตารางเป๊ะ
ใช่
เราต้องดูหน้างานเป็นหลักด้วยนะเอฟซี
ใช่ว่าของคุณ ฉีดไปสิบวันทำไมมันผิวไม่สวยเลย
อ่ะ
เราก็ต้องรีบ แต่สำคัญสุดคือเรื่องผิวถ้าคุณทำผิวไม่สวย ไม่ได้ราคา
คือเรื่องผิวเราไม่กลัวเพราะว่าเราใช้ตัวโปรแคป
ใช่
นี่ไงหลักฐานอยู่นี่ก็มีนะหลายกระสอบนะ
ใช่ฮะ ใส่โปรแคป
ตรงนู้นก็มีเป็นกองเต็มไปหมดเลยหลักฐานแล้วนะ
มีหมดฮะ <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีผมใส่ตลอด
เอาเราให้กล้องเดินมาดูหลักฐานแล้วหน่อย อันนี้ใบน้อยๆก็ยังมีลูกเหรอ
มีฮะมีหมดบางต้นใบน้อยยังใบดอกลูกเต็มต้นนะ
เนี่ยนะ โหแหงนไว้ตกใจเลยอะ
ฮะมีแต่ลูก
โห
เขาบอกมีลูกไม่กลัวตายยังไงมีแต่ลูกก็
เอาเงินไปเก็บไว้ไหนรอบนี้
<laughs> รอบนี้ สงสัยว่าโอ้โหเนี่ย แต่ได้ตกใจนะ
โอ้โหตกใจตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี มาดูกองนี้ก่อนนี่คือหลักฐาน
<laughs>
นี่คือคือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนาะ
ใช่ฮะ
โปรแคลโปรแคป
เนี่ยไอ้นายตัวแพ้เนี่ย
ไอนายถูกไหมโอ้เต็มเลย
ยี่ห้ออื่นไม่ต้องมี ไม่ต้องกลัวเลยเป็นกอง
ไอแพน ยาแมลงหน่อยนึง
ใช่ไหมยาแมลงนะยาแมลงหน่อยนึงเออยาแมลงหน่อยนึง ไอ้เรื่องใช้ไม่ต้องคุยกันเลยเต็ม
อิเล็กเคค่ะ
<laughs> ใช้อย่างเดียว
สวนแล้วมันกี่ต้นล่ะเนี่ยใช้เยอะเหลือเกิน
ก็สองร้อยยี่สิบต้น
อ๋อ
ถ้ารวมแปลงนั้นก็สองร้อยห้าสิบต้น
โอ้ประมาณสองร้อยห้าสิบต้น
ใช่
นี่สวยหมดเลยนะเนี่ย
สวยขึ้นหมด
โอ้โหแล้วข้างบนอะไรน่ะอ้า
เต็มไม่หมดอ่ะ
<laughs>
ถึงว่าผมต้องรีบใส่ปุ๋ยไงมันดกไงผมอยาก
เต็มเกลี้ยง
อยากใส่ปุ๋ยมันดก ต้นน้อยๆก็ยังมีดอกอ่ะ
โอ้โห เอฟ ซี คือเราไปตรงไหนเหมือนกันหมดนะ
มันหมดนะเดินกี่แถวกี่ต้น เดินชายไหนจะว่าริมจะว่าข้างอะไรมีหมด
ลุงจงเห็นบอกว่าปีก่อนมันเป็นยังไงปัญหาได้คือได้แต่ค่าลงค่าแรง
มันไม่มีดอกไง
มันไม่มีดอก
ไม่มีดอก
คือช่วงนั้นยังไม่ได้ซานโฮ
อย่างเลยฮะผมก็ซันโฮมาอยู่แล้วแต่ทำทุเรียน
อ๋อเอาซานโฮไปทำเฉพาะทุเรียน
ทุเรียนอ่ากำลังไม่รู้ว่าทำกำคุดได้ไหม
อ๋อ
นี่ว่าเขาบอกได้ผมก็เลยจัดเต็มไปเลยว่าลองดูที่ว่ามันจะมาไหม
อืม
ก็เออเป็นแบบนี้เลย
โอ้สมคำล่ำลือ
ใช่ใช่ที่แรกก็ไม่ได้ เราก็รู้แล้วว่ามันใช้กับทุเรียนดีแต่แล้วเรามาลองว่ามังคุดมันใช้ได้ไหมผมก็เลยมา
อืม
ปีนี้จัดทุกอย่างกับมังคุด เหมือนกันเลยทุเรียนก็ตามนี้เลย
อืม
ขั้นตอนตามดินมาเลยมาเรื่อยอย่างยันดอกยันใบ
ก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเลย
เหมือนกันหมด ใช่ฮะแบบนี้เลย
อ๋อ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราเนี่ยมีอะไรกังวลอีกไหมมันได้ขายแน่ๆหรือว่ามันจะมีปัญหามีอะไรไหม
คือ ไม่มีอะแต่นี้เราต้องการให้ลูกโตเราต้องใส่ให้มันสลัดทิ้งมั่งมันเยอะ
อ๋อใส่ปุ๋ยเร่งมัน
ใช่เลี้ยงให้ลูกโตอันไหนไม่เลี้ยงก็สลัดทิ้งไปเลย
มันจะดีดกันเอง
ใช่ใช่ถ้าเราไม่ใส่เดี๋ยวไม่โต
อ๋อ
มันเยอะมาก
แล้วมันจะมีปัญหาเหมือนทุเรียนไหม
ไม่ไม่ไม่ต้อง
หนาว
ไม่มี
ลมแรงอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยบอลมแรงก็จะมากกระใบหลุด
อ๋อลูกยังอยู่
นี่ไม่เป็นไรอยู่
อ๋อ
บางบางคนเหมือนทุเรียนรัดอ่อนมาร่วงอันนี้เขาไงเขาอยู่ก็ได้
อย่างที่เราเห็นเนี่ยลุงจงว่าเฉลี่ยเนี่ยต่อต้นเนี่ยมันจะได้ประมาณกี่กิโลอะไรยังไง
อันนี้ก็ได้หลายโลนะเพราะว่า ต้นหนึ่งกับผมว่าได้หลายกิโลอยู่
อืมกี่ตะกร้าอะไรเขาจะเรียกกันตะกร้าตะกร้านะ
ใช่ตะกร้าตะกร้าก็ยี่สิบโลเงี้ยยี่สิบสองโล
อ๋อแต่เขาเก็บไปเรื่อย
ใช่เก็บไปเรื่อยเวียน
เก็บหลายเดือนนะ
มุดว่าหนึ่งต้นเนี่ยบางทีเก็บเป็นย่ามต่อหนึ่งต้นอ่ะมันสุกอ่ะ
อืม
ย่ามหนึ่งก็สิบโลแล้วต่อหนึ่งต้นอ่ะ ต่อครั้งเนี่ย
อืม
มุดเราเก็บหมดเนี่ยผมเคยเก็บได้ถึงห้าสิบตะกร้า ต่อครั้งไง
อืม
ลองคิดดูมันกี่กิโลห้าสิบตะกร้า
ตะกร้าละยี่สิบยี่สิบห้าโล
ยี่ยี่สิบสองโล
ยี่สิบสองโล
อืม
โอ้เยอะดิ
ใช่ฮะ
เป็นตันนี่
ใช่ฮะผมเก็บทิ้งอ่ะก่อนบางทีผมขายอ่ะขายได้เกือบล้านเก้าแสนกว่าเก็บทิ้งห้าสิบสี่สิบตะกร้า
อืม
ต่อวัน อ่า
อยู่ที่ราคาด้วยไหม
และ อยู่ที่ราคาถ้าราคาแพงก็ได้มากกว่านั้น ผมขายสี่ห้าสิบเองอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ ถ้าณวันนี้เนี่ยผมดูทั่วๆไปนะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยผมว่าน่าได้ตังค์มากกว่ากับที่
น่าจะร้อยขึ้นนะ
ร้อยขึ้นเนี่ยผมว่าร้อยขึ้นอยู่แล้ว
รุ่นนี้ก็คือร้อยขึ้นนะ
เพราะว่าผมก็วิ่งทั่วไปผมขายของขายเก็บสินค้าไหม
อืม
ผมไปทั่วไปทำไมมังคุดเขาไม่ค่อยมีมีมีดอกมีกันแต่บางต้น
ไม่ค่อยมี อ๋อ
แต่ของเราเดินมองเลยแทบนี่ไม่มีที่ว่าง
อืม ฉะนั้น เอฟ ซี ก็คือสบายใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของซานโฮโมเดลเนี่ยก็คือใช้ได้ทุกพืช
ใช่ คือ ผมเองก็ ลองกับมือมาแล้วไงถึงรู้ว่าเออของเขาดีจริงดีจริงดีจริงฮะ
อืม ปีก่อนนู้นไปอะไรนะโอ้โหโอ้โหอะไรนะ
ก็โอ้ย <laughs> ไทยโอ้โหไง โดนไป หลายหมื่นอยู่แต่ก็ไม่มา
งงเลยใช่ไหม
อ่ามันไม่มา ยายังอยู่เลยไทยโอ้โหอ่ะ มันไปหลายหมื่นแต่ก็ไม่มา แต่อันนี้มันไปต่อแสนฟ้าเนี่ยอันนี้มันแสนฟ้า <laughs> ต้นทุน
แต่ว่าแนวโน้มคือขายได้ เป็นล้าน
เป็นเป็นถ้าราคาร้อยขึ้นเนี่ยได้อยู่แล้ว ถ้าร้อยถ้าร้อยหลักร้อยนี่ได้เป็นล้านอยู่แล้วเพราะมันมันหลายต้นไง
อืม
เก็บจริงทีเนี่ยถ้าดกขนาดนี้ผมว่าไม่ต่ำหกเจ็ดสิบตะกร้านะ
อืม
ถ้าเรามันสุกถ้ายิ่งลูกโตยิ่งน้ำหนักยิ่งมาก
อืมอืมแต่เราดูงบประมาณแล้วก็น่าจะประมาณเท่าแสนกว่าสองแสนต้นทุนเรา
ใช่ประมาณนั้นเต็มที่ก็มาสองแสน
ยันเก็บขาย
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
เพราะเราจะมีค่ายา
ก็ถือ
ผมพ่นครั้งนึงก็ยาหกขวด ยาฆ่าเพี้ยไฟอ่ะ
หกถังเหรอ
ใช่หกถังนี่เลยหกถังพันลิตรเลย
หกถังพันลิตรนะ
ใช่ บางทีก็ห้าถังครึ่งบางทีก็หกถัง
สองร้อยห้าสิบต้น อืม
เนี่ย ฉีดทิ้งหกลิตรอ่ะผมฉีดทิ้งก็ไฮนาหกลิตรเทอร์โบหกลิตรอ่ายาฆ่าแมลงหกลิตร
อืม
ไอ้อย่างซองผมก็ใส่หนึ่งซอง
จัดเต็ม
ใช่
นี่ เอฟ ซี ผลลัพธ์นะอย่าไปแบบประหยงประหยัดนู่นนี่นั่นนะ
แต่ฮะเราคือเรารู้ว่ามันมาดีแล้วเราควรไปให้ดีไม่ใช่ว่ามาดีเออพอแล้วเดี๋ยวเรา
เราก็ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียว
เออไม่ได้ละคืออยากรู้ว่า ผลผลิตข้างหน้าเป็นยังไง
เอ๊ะของเก่ายังค้างสต็อกอยู่เอาเอาใช้หน่อยไหม
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เอาผมเก็บไว้เลยนะ
เอาไหม เหรอ
<laughs> ไม่เอาหรอกไม่ใช่
อ๋อ บางคนงัดออกมานะ
ใช่ใช่ก็ผมเข้าใจเขาอยู่ไงว่า เออหมุนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยผมก็หมุนไม่ทันแต่ของเรา
อ๋อ
มีบอสอยู่ข้างๆมันจัดไปเลยอยากรู้มันจะโตขนาดไหน จัดไปเลย มาแล้วมันมาดอกมาลูกมาแล้วมันจะเอออย่าอย่าใส่เลยไม่ได้เรารู้อ่ะอยากรู้ว่าสิบสองหกสองมันจะเบ่งมาคุดโตขนาดไหน
ใช่ไหม อืม
ถ้ามันโตแบบทุเรียนได้ก็จัดไปเลย
อือหื
จริงๆนะผมอยากรู้ว่ามัน
อ
ห้าลูกรูหกรูไหม
สิงห์ใหญ่เรานะ
อ่ารู้ถ้ามันโตขึ้นมานี่สุดยอดเลยนะ
ถ้ามันเหมือนทุเรียนปีที่แล้วเป็นไง
อ่า โอ้โหไม่ต้องคุยเลยทุเรียนเนี่ยลูกนี่นี่
ปีก่อนทุเรียนเบ่งขนาดนี้นะ
ใช่ภูไม่
ปุ๋ยเรานะ
ภูไม่ต้องคุยเลยเห็นแล้วสุดยอด
ปีนี้ขอลองเอามังคุดแบบเต็มๆเลยนะ
ใช่ใช่
เอา เอฟ ซี อันนี้คือผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์กันนะ
ใช่มันดกมาก
บรรจงผู้ไม่เคยเชื่อใครนะ
<laughs>
ลองให้แล้ว
ก็เขาบอกทีแรกเขาก็มีแต่เขาไม่บอกกับเรามันใช้ได้มังคุดแล้วก็เออ รักไว้แล้วโอ้โหว่าก่อนแหมโดนมันไม่มีลูกนี่หว่า
แล้วแล้วลุงจงดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าทำแล้วเนี่ยไม่ได้เอาอื่นมาแทรก
ไม่ไม่ฮะผมก็คือ
ของเก่าก็คือค้างไว้เลย
เก็บไว้เลยฮะใครอยากขอขอไปเลยฮะ
เออ
<laughs> ผมอยากรู้ว่ามันเต็มสูบเนี่ยมันจะขนาดไหนไง
อืม อืม
คือดอกมาเต็มที่แล้ว
อืม
นี่ลูกอะโตขนาดไหนนั่นเอง
อ่า
อ่า
เอฟ ซี ทีเนี้ยการดูแลช่วงนี้ง่ายแล้ว
ง่ายฮะ
ก็ใส่ปุ๋ยสิงห์ใหญ่สิบสองหกสิบสอง
ใช่ ใช่
ทางใบฉีดเหมือนเดิมสี่ตัว
สีเหมือนเดิมสี่ตัว
สิบ สิบกว่าวันครั้งหนึ่งสิบวันครั้งหนึ่งวนไป
ก็สิบวันสิบเอ็ดวันผมว่าสิบเกินสิบสองวันผมก็ฉีดแล้วนะสิบวันสิบสองสิบสามวันประมาณนั้น
โอ้ อ๋อ และเดี๋ยวประมาณสัก ช่วงไหนดีเรามาดูว่ามันจะพัฒนา
ก็ สิ้นเดือนนี้ดีฝ่ายังไงก็โตดีเลย
อีกสิบกว่าวัน
ใช่วันนี้วันที่สิบเนี่ย
ยี่สิบวันนะ เอฟ ซี นะ
อ่ายี่สิบวันมาดูเลยว่ามันจะพองขนาดไหน
ตอนนี้มันประมาณเหรียญห้า
ใช่ประมาณนั้นเหรียญห้าเหรียญเหรียญห้ามีเหรียญสิบมี
ประมาณเหรียญห้านะ เหรียญห้าบ้างเหรียญสิบบ้างนะ
ใช่ใช่
เหรียญสองบาทบ้างนะ
มันเยอะไงถ้าต้นที่ต้นนี้น้อยมันจะโตเร็วมากเลยต้นมันเยอะมาก
แต่มันเยอะมากอยากจะบินโดรนเหลือเกิน
ใช่อ่ะ
เอฟ ซี
มันเยอะมากเลย
เอาเดี๋ยวอีกยี่สิบวันเรามาติดตามลุงจงเอฟ
ใช่ฮะ
ซี ไปไหนแหม หันก้นให้เลย อีกยี่วันเรามา
ครับยี่สิบวันมาดูกันเลยว่าของผมจะโตขนาดไหนครับ
ดูนะ ไป เอฟ ซี แล้วเดี๋ยวอีกมาเจอกันนะ
ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ